จ้าพี่น้องโอ้ได้บ่ล่ะอู้ได้ได้ได้เบิ่ง ปาดทิโท แม่เอาถุงลูกเอากะต่าเลยบาดนี้ปาดพี่น้องเบิ่งอุ้ย โอ้ มากับลูกชายคือหมานแท้พี่น้อง เบิ่ง นั่น นี่ ปาดพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ พุ่นแม่พุ่นแม่พุ่นแม่นั่นแม่นั่นแม่ พุ่นแม่ พุ่นน่ะกูเป้กูเป้ ปาดเบิ่งเพิ่น <laughs> เบิ่งบูชูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นได้คำเดียวสวัสดีครับ ปาดพี่น้องเพีย เป็นลำลามอยู่ปื๊ดสายยาวเลยรถไฟ รถไฟ <laughs> พี่น้อง เบิ่ง รถไฟสายสีเพียตั้งแต่พี่ไปหาลูกชายพุ่น <laughs> เห็นบ่ เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง ยายเอาเห็ดเป็นเชื้อเพิ่นว่าคือเห็ดเตาอีหยัง เพิ่นคือสิออกง่ายนะ เห็นบ่ นี่ เฮ้ย แม่นบ่บ่แม่น นั่นน่ะ โอ้ เก็บดีๆเด้อคุณลูก วันอาทิตย์ก็กลับบ้านแล้ว เอากองไว้เพิ่นตัด โอ้ครั้งแรก ตัดเห็ด เดี๋ยววันอาทิตย์แม่ก็ไปส่งบ้านแล้ว มื้อนี้วันศุกร์ <laughs> เพิ่นน่ะพี่หลอกจะแม่นขวัญอ่อนไว้เนาะ มานำกันก็ยังตกใจอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งเข้ามาคราวเดียวพี่น้อง
Kaput.
อุ้ยกูเป้ กูเนาะกูเป้เปียว่าล่ะ เอาแต่ดอก เนาะ บ่เอาพุ่นน่ะ เพิ่นถามแม่เอาอยู่ Regarde.
Quoi?
เออ Regarde. <laughs> เพิ่นอยากอายเอา encore une fois.
Non.
Tout le monde il faut voir toi.
Non.
โอ้ยอยากอายเนาะพ่อแม่บ้านเมือง <laughs> เพิ่นอยากอายอยู่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง บ่เพิ่นเน่าแล้วมันกระปุด
Non, kaput.
Oui.
C'est pas fait.
Là.
Non, kaput.
Si là il y a une là.
Ah.
La jolie.
Kaput. C'est pas cèpe.
Là là.
ป๊าด พี่น้องเบิ่งเห็ดหน้าแหล่ดู พุ้นแหม ป๊าด เป็นป่าเป็นป่าอยู่ เบิ่ง มีแต่เห็ดหน้าแหล่ดอกงามๆพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ตกใจเบิด เพิ่นเห็นเห็ดล่าๆอยู่ ว่า เอากะต่ามา ผมสิเอาอันกะต่าแม่เอาถุงปะนะ เออ เอากะต่าให้เพิ่น ยายก็เลยบ่ถนัด ป๊าด เสียงฮ้องพ้อเห็ด <laughs> เสียงฮ้องพ้อเห็ดแม่พี่น้อง เห็ดมันปูดอกนี่บ่เอาดอก เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะ ไปแล้วได้กะต่าพี่น้องเอ้ย ไปไสบุ <laughs> โอ้ยเนาะ เสียนเอ้ย เสียน เสียนดิน เสียนดินพี่น้อง บ่เป็นหยัง ใกล้ๆกัน สองดอก Ça va, maman, parti là-bas แพง โอ้ พี่น้อง เก็บได้เป็นตาฮักบ่ เพิ่นตัดเห็ดสะอาดดีเนาะ โอ้ย เพิ่นตัดเห็ดสะอาดดีแต่เพิ่น อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเนาะ ขา ขา อยู่ใกล้ๆกัน นี่ เพิ่นออกเป็นหมู่ เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง ยายเอาไปเป็นเนี่ย เอาไปอัน เพิ่นคือเห็ดตับเต่า เพิ่นออกเป็นหมู่จั่งซั้นล่ะ เพราะว่าเพิ่นคือสิเกิดง่ายนะเนี่ย เห็ดเผิ้งชนิดเนี่ย เนี่ย ยายเอาไปทำเชื้อ พ้อเอา พ้อเอาพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย จะแม่นโตเพิ่นก็จะแม่นอยู่นำเนาะ โอ้ย ขาขาด <laughs> วางกะต่าแม่ โอ้ย โอ้ย มอสกิโตซัน มอสกิโต ย่อหน้าแล้ว ป๊าด เพิ่น สี่กุมาร
บ๊ายบาย
นี่อีกสองดอกพี่น้อง นี่มันตาดีเนาะ
Là, encore là. Ah.
มีอีกบ่นะ ป๊าด เพิ่นเก็บไว้หลายแล้วพี่น้องเบิ่ง คือสะอาดดีแท้เด้อ พี่น้อง นี่ล่ะ สิเอาไปนำ โอ้ เบิ่ง ป๊าดโธ่ สิเอาไปเฮ็ดเชื้อนำ เบิ่ง เพิ่นออกอยู่นี่ จั่งซี้ ป่าหญ้า พาลูกมาย่างป่าพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอา พอว่าได้มากับลูกนะ เพิ่นก็สิไปแล้ว มื้อวันอาทิตย์ ตามประสาเด็กน้อย เหลืองๆ นี่สิเอาไปเฮ็ดเชื้อ ตัดเพิ่นไว้นี่นำนี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ยายสิเอาไปเฮ็ดเชื้อ เนี่ย พี่น้อง เผิ้งอันเนี้ยบ่ทันได้ออกหลายเนี่ย เห็นบ่ เผิ้งนี่ออกสุดท้ายหมู่เนี่ย เอาได้บ่ ไปเชื้อผสมกันนำ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะพี่น้อง ยื้อเอา สิต่างมาย่างป่านำลูกเนาะพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอา อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ มือยื้อไปเอา แต่ก็บ่เคยพลาดเนาะพี่น้อง ได้หลายคือเก่า <laughs> ตัดขาเพิ่นไว้ เฮาเอาดอกเพิ่นไป เหลืองๆ นี่เอาไปเฮ็ดเชื้อพี่น้อง เพิ่นเล่นแล้วพี่น้อง เอามีดไปขูดต้นไม้เล่น เอาไปเฮ็ดประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> สิแล้วพี่น้อง ว่าปั๊มต้นไม้ก็เลี้ยวหา คือบ่ออก หม่องเคยออกก็เห็นอยู่ กระเป๋าเหี่ยมื้อนั้นพี่น้อง กระเป๋าเหี่ย เห็นแล้ว แต่ว่ามีดเล่มนั้นยังบ่เห็น มัวปี้ปี้เหรอ โอ้ ติโตเบิ่ง มาอยู่จั่งซี้บ่ พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เพิ่น เพิ่น คานเก็บไปเอาพี่น้อง <laughs> ลอดใต้ฮ่มไม้ นี่อีกดอกหนึ่ง ออกเป็นหมู่ เออ เพิ่นคาขูดต้นไม้เล่นต้นไม้เนาะ โอ้ย สร้างเสี้ยมสร้างกล <laughs> อุ้ย งามอยู่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ยายได้ส่ำนี่ พอหอมปากหอมคอ ยามมื้อแลง เพิ่นก็สิเมื่อยตามประสาเด็กน้อยเพิ่นน่ะ ยายบ่เข้าไปเลิกนี่ เลาะๆ เลาะๆ แถวนี้ใกล้ๆ นำหมู่นี่ล่ะ เบิ่งพี่น้อง สะอาดอยู่เด้ เห็ดก็สิบ่งาม เพราะว่าเห็ดแบบนี้เพิ่นสิเฒ่าแก่ไว เพิ่นสิดอกน้อย รออีกเห็ดรุ่นหนึ่งพี่น้อง ให้ฝนตกมาอีกเถอะเบิ่ง อันนี้เห็ดหน้าแล้งเนาะ คือสิเป็นคล้ายๆ เห็ดตับเต่ายายว่า ยายสิเอาไปเป็นนี่ คือเห็ดตับเต่ากับเห็ดดำพี่น้อง เห็ดหน้าแล้ง นี่เห็ดดำกับเห็ดตับเต่าเป็นเห็ดหน้าแล้ง เห็ดอีกรุ่นหนึ่งเห็ดเผิ้งอะ ที่ทางที่คือจั่งเพิ่นเก็บดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ อีกนั่นอีกเผิ้งหนึ่ง สามเผิ้ง เบิ่ง อันนี้ลูกชายเด้นี่ ตะกร้าลูกชาย อันนี้ของยาย เนี่ย ยายสิเอาไปเฮ็ดเชื้อ เอาเฮ็ดเชื้อกวด พี่น้อง ปื๊ด เบิ่ง ยายกำลังย่างไปเลี้ยวมา เพชรอยู่ภูมิใหม่พุ้น เบิ่ง หั่น ปื๊ด ที่โทงามที่สุดเลย พี่น้องเบิ่ง อู้ เบิ่ง เบิ่ง นี่ อยู่ข้างๆ ปื๊ด เบิ่งพี่น้อง ยายเห็นเห็ดเผิ้งแล้วมาเห็นเห็ดอันนี้ กำลังสิว่าพาละลูก <laughs> พาลูกกลับบ้าน ปื๊ด ก็สิเอา พุ้นน่ะ ก็สิเอาไปเฮ็ดเชื้อ ปุ้งปุ้งก็ว่าเห็ด โอ้ย เห็ดอยู่หงบ่แม่น เบิ่งเห็ดแดง โอ้ พี่น้องเบิ่ง นอนแบบนี้สงสัยยายเหยียบเพิ่นเด้นี่ ให้ลูกชายถ่าอยู่หนทาง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เอา มาหยังมาออกอยู่ขอนไม้พุ้นน่ะ โอ้ย เอา โอ้ย บ่เอาก็สิเสียดายเด้ล่ะเนาะ มันเปียงไม้บังอยู่ ยายก็เห็นเด้อ ป๊าด บ่แม่นหม่องนี้ก็สิได้เต็มกะต่าพอดีบ่พี่น้อง เบิ่ง ไปเอาไปตาก กำลังว่าสิเมือบ้าน เห็ดดำใหญ่ พุ้นน่ะ เบิ่ง สองดอกพี่น้อง ป๊าด บัวพี่น้อง อุ๊ย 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 <laughs> เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง กำลังว่าสิเมือบ้าน อุ๊ย โอ้ย มีด ใกล้สิเมือแล้ว ดอกอันแก่ๆ เอา ยายสิเอาไปทำพันธุ์นะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเชื้อ พอดีสิออกจากป่านี่นะ พุ้นน่ะ เนี่ย เอาขาเพิ่นไว้นำส่วนหนึ่ง เอาดอกเพิ่นไปนำ ให้เพิ่นอยู่นี่ ให้เพิ่นอยู่นี่นำ บ่ไปเบิด นี่ ป๊าด เหยียบมันยายเหยียบ โอ๊ย แม่นน้ำอีหยังบ่แม่นเห็ด โอ๊ย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เนี่ย เห็ดเผิ้งอันเนี้ย เบิ่ง เนี่ย เฮาก็สิเห็น เนี่ย เห็ดเผิ้งเนี่ย เนี่ย แม่นบ่ บ่แม่น ได้สองดอก สองดอกก็ตัดนี้ งามงาม น่าจะไปทำพันธุ์ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง นี่ อันงามก็เสียบ เบิ่ง อันนี้สิเอาไปทำพันธุ์ อยู่นำอันลูกก็ได้เกือบครึ่งเลยพุ้นเด้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง มีแต่อันงามๆเด้อ ว่าเห็ดหน้าแหล่ จักหน้าแหล่หน้าหยังเบิ่งใส่กัน นี่ หลายหลายนี่เบิ่ง ยายบ่เอาให้เบิ่งปานนั้น เห็นบ่ เพิ่นออกนี่ เห็ดดินออกนี่พี่น้องเบิ่ง หลายอีหลี
สบายดีไหม
ในกระเป๋า พุ้นน่ะ เต็มตาคือเก่า หมานคือเก่าพี่น้องเบิ่ง แต่ปานนั้นก็ตากบ่ทัน มาย่างเล่นพี่น้อง มาอันนะ บ่ได้เข้าไปเลิก วนอยู่หม่องแปนๆนี่ล่ะ สิโทรศัพท์เอาพ่อใหญ่ขึ้น <laughs> ข้อยไปแล่นขึ้นเพิ่น เพิ่นน่ะ ข้อยไปแล่นขึ้นเพิ่นน่ะ เดี๋ยวข้อยสิกลับ แล่นกลับคืนมาว่าซั่น มื้อวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ สิไปส่ง เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ใหม่ เลยบอกว่า แม่สิส่งเงินให้ไปซื้อเลือกเอาเอง ไปซื้อเอาเอง เอาไปเฮ็ดเชื้อ เอาไปทำเชื้อ อย่างดีพุ้นเด้อนี่พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดใส่กวดไว้หลายๆกวด เอาใส่กวดนี่บ่ต้องเอาใส่เต็มเด้อพี่น้อง เอาใส่ประมาณ เฮาบ่ให้เต็ม ประมาณใส่กวดคืบกว่าๆ คืบเคิ่ง คืบเคิ่ง เพราะว่าเวลาเพิ่นอันนั้นแก๊สเพิ่นจะฟูขึ้นจั่งซี้นะ บ่ได้ปิดฝาเด้อ เอางุ้มไว้ซื่อๆฝาเพิ่น คั้นใส่น้ำตาลทรายแดงซื่อๆ ยายหมักไว้นะ บ่กล้าเอาใส่อย่างอื่น ย้านมันเน่า ยายหมัก หมักแบบว่าบ่ให้เพิ่นเสียนะ ถึงเวลาเฮากลับไทยจั่งซี้ เบิ่ง ถึงเวลากลับไทยเฮาก็เอาไปผสมน้ำฝนอีกทีหนึ่ง เฮาก็จั่งค่อยไปเฮ็ดร่องเอาใส่อั่นต้นยาง ต้นยางนาน่ะ เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้นี่เพิ่นสิมีฮากคือต้นยางนาเลยพี่น้อง เห็ดเพิ่นออกนำฮาก ฮากต้นไม้ เนี่ย ฮากต้นไม้เพิ่นหลายๆเลยอยู่นี่ ยายคิดว่าก็สิแม่นต้นยางนาแหล้ว เบิ่ง หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่ง หมานบ่คะ <laughs> ตามประสามาเล่นกับลูกเนาะพี่น้อง พอได้ว่าคิดฮอดลูกยังมีความสุขเนาะ เพิ่นก็สิไปแล้ว พอดีน้าเพิ่น เพิ่นวันเกิดเพิ่นนะ วันอาทิตย์ เลยไป ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า ว่าเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าดอกพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เบิ่ง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ